สวัสดีนักศึกษาทุกคน นะครับที่เรียนวิชา และมหันตภัยโลกร้อน สัปดาห์นี้นะเป็นสัปดาห์ที่สาม ที่อาจารย์พูด นะครับในเรื่องของ การป้องกันและแก้ไขมหันตภัยโลกร้อนนะครับบทที่สี่นะครับเราก็จะพูดสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้าย นะครับสัปดาห์หน้าคุณก็จะเรียนนะครับกับท่านอาจารย์วุฒิกร นะท่านก็จะสรุป นะครับบทที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ นะครับแล้วก็จะสัปดาห์ต่อไปนะครับก็จะสอบ midterm เออสอบ final นะครับมาดูนะครับบทที่สี่การป้องกันและแก้ไขและแก้ไข นะครับมหันตภัยโลกร้อน นะซึ่ง นะครับโลกร้อนนี่นะครับเป็น หายนะของมวลมนุษยชาติ นะซึ่งนะปัจจุบันนี้นะภัยธรรมชาตินะได้กลายเป็น นะภัยใกล้ตัวของสังคมโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ยิ่งนานวันผลกระทบต่อสุขภาพ นะภูมิอากาศจากสภาวะโลกร้อนก็ยิ่งลุกลามเพิ่มขึ้น นะเช่นนะเกิดสภาวะเย็นจัด นะผิดปกติน้ำท่วมมากอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เกิดไฟป่าบ่อยขึ้นความแห้งแล้งยาวนาน พืชและสัตว์ต่างถิ่นรุกราน แนวชายฝั่งสึกกร่อนป่าในเขตภูเขาสูงแห้งแล้งนะเป็นต้น นะซึ่งนะครับก็จะมีแนวคิดนะหลักการป้องกันและลดมหันตภัยโลกร้อน นะมีจุดเริ่มต้นนะจาก นะปัญหาสภาวะโลกร้อนที่มีแนวโน้ม นะรุนแรงขึ้นแล้วก็ก่อให้เกิดผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ นะทำให้ นะครับนานาชาติมีการตื่นตัว และก็พยายามหาทางแก้ไขปัญหา นะซึ่งเราจะเห็นได้จากนะในข่าว นะครับหรือในการประชุมของ นานาชาติในเรื่องของการประชุม ยู เอ็น เอฟ ซี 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 นะในเวทีสิ่งแวดล้อม ซึ่งในการประชุมนั้นนะครับ นะก็ได้มีการทำข้อตกลงอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะหรือการประชุม United Nations Framework Convention on Climate Change นะครับ การประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับในปี สองพัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับขององค์การสหประชาชาติเรา ต่อมานะครับ ยู เอ็น เอฟ ซี ซี ที่ได้มีการประชุม กันนั้นก็ได้มีการประกาศนะในข้อตกลงว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก นะครับ ของเราในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะแล้วก็ผ่านความเห็นชอบ นะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่น นะที่เมืองเกียวโต นะแล้วก็ นะได้จุดเริ่มต้น นะ ประชุมที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นก็มี นะพิธีสารเกียวโตนะเราเรียกว่า Kyoto Protocol to the United Nations Framework Convention on Climate Change นะซึ่งพิธีสารเกียวโตนั้นเป็นมาตรการทางกฎหมายร่วมกันของนานาชาติที่มีเป้าหมายทางกฎหมายเพื่อรับมือกับ สภาวะโลกร้อน ในปี สองพันแปด นะครับก็มีการประชุมนานาชาติที่กรุงพอชแมนนะประเทศโปแลนด์ นะมีการเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาซึ่งประเด็นเรื่องสังคมคาร์บอนต่ำ นะก็กลายเป็นประเด็นหนึ่งนะที่มีการพูดกันอย่างมาก นะในประเทศสมาชิกทั้งในสหภาพยุโรปญี่ปุ่นแล้วก็อาเซียน นะหลักการของสังคมคาร์บอนต่ำนะครับ Low Carbon Society นั้น นะก็มีหลักการว่านะจะต้องร่วมมือกันลดปริมาณการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก นะครับให้ได้ในระดับที่ธรรมชาติสามารถดูดซับได้ นะครับสอง ลดการบริโภคที่เกิด จากความจำเป็นและเปลี่ยนเป็นการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง อันที่สามมนุษย์ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศ การใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมต้องช่วยบำรุงรักษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมและสมดุลทางธรรมชาติ เพื่อบรรเทาความรุนแรงของปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้น ประเทศไทย นะครับได้มีแนวคิด ในการสร้างสังคมคาร์บอนต่ำนะปรากฏอยู่ในแผน พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด นะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ก็ไม่มีแนวทางนโยบายที่ชัดเจน ว่าจะทำอย่างไรไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำ นะครับอันนี้คือนะภาพ นะครับ low carbon society นะครับหรือ นะสังคมคาร์บอนต่ำมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ การขนส่งด้วยพลังงานสะอาดจาก Eco Car นะครับ จากพวกรถยนต์ไฮบริดรถยนต์ไฟฟ้า ความมั่นคงทางอาหาร ผ่าน นะ สวนผักคนเมือง และสวนสวนผักดาดฟ้า การปรับปรุงประสิทธิภาพและการเปลี่ยนเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพในภาคอุตสาหกรรม การเชื่อมเมืองอย่างครอบคลุมด้วยขนส่งสาธารณะรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินรถประจำทางเรือด่วน การติดตั้งฉนวนอาคารและกรอบอาคารเพื่อกันความร้อนนะเป็นอาคารอัจฉริยะหรือ Smart Building นะการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพในอาคาร การใช้เชื้อเพลิงการใช้เชื้อเพลิงคาร์บอนต่ำจากพลังงานหมุนเวียนเช่นพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์พลังไฮโดรเจน นะการ การขนส่งที่ปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานและเชื้อเพลิงจากพลังงานหมุนเวียนเช่นพลังงานชีวภาพ นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของ Low Carbon Society หรือสังคมคาร์บอนต่ำ ต่อมานะครับก็ได้มีการริเริ่มและมีมีการเคลื่อนไหวในระดับท้องถิ่น นะมีการสร้างเมืองคาร์บอนต่ำนะที่ เทศบาลนะตำบลเมืองแกลงจังหวัดระยองและก็เทศบาลเมืองน่านจังหวัดน่านเป็นเมืองต้นแบบของเทศบาลคาร์บอนต่ำนะครับแล้วก็มีนโยบายที่จะให้กรุงเทพมหานครนั้น นะเป็นเมืองคาร์บอนต่ำเช่นกัน นะครับ นะอันนี้คือเทศบาลคาร์บอนต่ำมีอะไรบ้างนะครับเป็นเมืองแห่งต้นไม้นะ City of Trees เมืองไร้มลพิษนะเมืองพิชิตพลังงานเมืองที่มีการบริโภคอย่างยั่งยืนนะครับอันนี้คือเทศบาลคาร์บอนต่ำ ซึ่งนะครับ แนวคิดของสังคมคาร์บอนต่ำนั้นมีหลักการสำคัญอยู่สามประการนะประการแรกคือ Carbon Minimization นะเป็นสังคมที่สามารถใช้กระบวนการกระบวนการต่างๆที่สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้จริง โดยมีเป้าหมายคือสังคมทุกภาคส่วนเช่นอุตสาหกรรมรัฐบาลประชาชน นะครับเลือก และตัดสินใจให้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยที่สุด นะอันนี้คือ Carbon Minimization อันที่สอง เป็น นะครับ simpler and richer เป็นกระบวนการที่ใช้วิธีการง่ายๆเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่สามารถทำได้ นะครับในชีวิตประจำวันด้วยความเต็มใจและสามารถสร้างรายได้จากกระบวนการดังกล่าว นะครับอันนี้คือ simple and richer นะการเลือกของผู้บริโภคจะเป็นผู้นำในการปฏิวัติในระบบสังคมไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำนะครับและก็สังคมที่ดีและก็เศรษฐกิจพอเพียงนะสำหรับประเทศไทย นะแนวคิดที่สามคือ coexisting with nature เป็นกระบวนการที่ปรับตัวให้สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโดยการเข้าหาธรรมชาติ นะโดยจะเป็นสังคมที่สามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และปรับตัวเพื่อ หลีกเลี่ยงภาวะโลกร้อนเช่น นะป่าไม้ นะ การบรรลุเป้าหมายของการอยู่ร่วมกันคือสังคมควรจะมีที่พักที่อยู่อาศัยนะครับ หลักการนะครับการเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้เกิดสังคมคาร์บอนต่ำ นะอันแรกครับต้องมี ระบบขนส่งที่ดีนะลดมลพิษ แก้ปัญหาการจราจรติดขัดมีราคาถูกนะครับซึ่งประเทศไทยก็มีการทำอยู่ นะระบบรางต่างๆนะ ของประเทศไทยนะระบบขนขนส่งมวลชน อันที่สองมีอาคารสิ่งก่อสร้างที่เป็น Green Building นะที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม นะครับก็คืออาคารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นเอง นะครับโดยการออกแบบอาคารนั้น นะให้สามารถที่จะนะมีแสงไฟนะมีแสงสว่างจาก นะ ที่ส่องมาจากนะภายนอกนะจากดวงอาทิตย์สามารถเข้ามาที่อาคารได้นะครับมีการรับลมที่ถูกนะครับ อันที่สามครับมีเทคโนโลยีที่สะอาดมีประสิทธิภาพโดยใช้พลังงานเท่าที่จำเป็น อันที่สี่ครับมีสินค้าคาร์บอนต่ำจำหน่ายในทุกพื้นที่โดยอาศัย นะโดยสินค้าคาร์บอนต่ำเหล่านี้จะต้องมีฉลากกำกับไว้ อันนี้คือสินค้าคาร์บอนต่ำนะครับหรือฉลากคาร์บอน นะหรือ carbon footprint นะครับเขาเขียนไว้นะนี่ Japan ใช่ไหมครับ คาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งร้อยยี่สิบสามกรัมเห็นไหมครับ เกาหลีก็คาร์บอนไดออกไซด์ร้อยกรัม สวิตเซอร์แลนด์นะครับอันนี้ก็คือสวีเดนแล้วก็ไทยแลนด์ นะครับ นะคาร์บอนไดออกไซด์ อันที่ห้านะครับ สร้างพื้นที่ดูดซึมคาร์บอน นะเช่นพื้นที่ป่าบางคนคิดว่าการโค่นป่าไม่ได้สร้างความสูญเสียอะไรเพราะคิดว่าสามารถปลูกป่าทดแทนได้หรือสามารถ ไปปลูกในที่ไม่มีป่าการปลูกแบบนี้มีต้นไม้เกิดขึ้นก็จริง แต่ระบบนิเวศไม่สามารถกลับคืนมาได้และก็ไม่มีความหลากหลายทางชีวภาพ อันนี้คือการปลูกป่าในเมือง นะครับ สวนป่า มาดู แนวทางการลดมหันตภัยโลกร้อน นะครับซึ่งแนวทางการลดมหันตภัยโลกร้อนอันแรกคือ การส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน นะซึ่งพลังงานทดแทนหมายถึงพลังงานที่นำมาใช้แทนน้ำมันเชื้อเพลิง นะแทนเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับ สามารถแบ่งตามแหล่งที่มาได้สองประเภทคือพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป นะเป็นพลังงานสิ้นเปลือง นะที่มาจากแหล่งต่างๆได้แก่ นะถ่านหินก๊าซธรรมชาตินิวเคลียร์หินน้ำมันและสารน้ำมันอันนี้คือเป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป นะครับ อันที่สองคือพลังงานหมุนเวียน นะเป็นพลังงานทดแทนจากแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้อีกเรียกว่าพลังงานหมุนเวียน นะเช่นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานน้ำพลังงานชีวมวลพลังงานไฮโดรเจนเป็นต้น พลังงานประเภทนี้นะครับจะเป็นพลังงานที่สะอาดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่รบกวนสมดุลของระบบนิเวศ มีประสิทธิภาพนะประหยัดทรัพยากรแรงงาน อันนี้คือพลังงานหมุนเวียน นะครับอันนี้คือ เช่นพลังงานความร้อนใต้พิภพพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานจากกระแสน้ำพลังงานชีวมวล พลังงานน้ำพลังงานเซลล์แสงอาทิตย์ นะอันนี้เราถือว่าเป็นพลังงานหมุนเวียนนะครับ สอง ส่งเสริมการลดการใช้พลังงาน นะการลดการใช้พลังงานนะเพื่อช่วยคลายภาวะโลกร้อน นะ สามารถทำได้สามวิธีด้วยกันเช่นลดชั่วโมงการใช้พลังงานละเว้นการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็นเลิกพฤติกรรมการใช้พลังงานแบบสิ้นเปลืองนะอันนี้คือส่งเสริมการลดการใช้พลังงาน ลดละเลิก การส่งเสริมการใช้พลังงานตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยใช้หลักนะสามห่วงสองเงื่อนไขของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งหมายถึง การทำอะไรที่ยึดองค์ประกอบสามประเด็นนะครับได้แก่ หนึ่ง ความพอประมาณหมายถึง ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไปโดยไม่เบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่นเช่น การผลิตและบริโภคในระดับพอประมาณ คือการมีส่วนร่วมร่วมใจในการประหยัดพลังงานเพื่อลดโลกร้อนถือเป็นส่วนหนึ่งที่มีการรณรงค์มากในปัจจุบัน นะสามารถทำได้หลายวิธีเช่น การใช้ถุงผ้านะการใช้พลังงานเท่าที่จำเป็น การเดินหรือใช้จักรยานแทนการใช้รถยนต์ รู้จักใช้ทรัพยากรเท่าที่จำเป็น แต่รู้จักความพอประมาณที่ไม่ให้ตนเองหรือผู้อื่นเดือดร้อน สอง ความมีเหตุผล นะครับหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับนะ ความพอเพียงจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล นะโดยพิจารณาจากปัจจัยที่เกี่ยวข้อง นะตลอดจนคำนึงถึงผลที่จะคาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆนะเช่น นะประหยัดไฟคือการเลิกการใช้ไฟฟ้าแต่ไม่ใช่การไม่ใช้ไฟฟ้า นะครับอันนี้คือความมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกันตัวนะข้อสามหมายถึงการเตรียมตัว นะให้พร้อมรับผลกระทบหรือการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ทั้งใกล้และไกลเช่น การยอมรับต่อภัยพิบัติที่มีผลกระทบจากภาวะโลกร้อนหรือสภาพเศรษฐกิจที่อาจถดถอยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นต้น นะครับอันนี้คือ นะ แนวทางการลดมหันตภัยโลกร้อนนะครับ